อด
สวยลูกสวย
ไอหากัน
ไม่ทำอย่าผลักพี่กอย่า
สวยลูก
ไม่ฟัง
เดี๋ยวพี่กอย่า
สวยสวยรักกันรักกัน
รักกันรักกันหาเพื่อนเพื่อนมาหา
สวย
เพื่อนน้องมาหา
สวยไหมเออสวย
เพื่อนมาหาลูกเพื่อนมาหา เพื่อนมาหาลูกเพื่อนมาหา
สวย อันนี้เจเจ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะเติมเลย
กาฟิว
เออน้องกาฟิลอะเฮียฟิลเฮียฟิล
ไม่ เฮียเออเฮียอันนี้เจเจ
เจเจ เพื่อนมาหา อาจไปเจมาอ่า
เจ
ไปเจมาเจเจเพื่อนมาหาลูกเพื่อนมาหา
อันนี้อันนี้เฮียแต่เฮียอยากสวยเหมือนเจ
เฮเฮียไม่ยอมเฮียจะสวยจะเอากิฟมั่ง เฮียจะเอากิฟมั่ง
เฮียอยากสวยเหมือนเจใช่ไหมคะใช่ไหมลูก
เมื่อวานน้องไปทำงานกับกับพ่อกับแม่มาเมื่อวานพ่อกับแม่
สวย
ถ่ายถ่ายรายการเพราะน้องอ่ะ น้องช่วงที่ อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็เก็บงานไว้เยอะเลย คุณพนิชชาบอกว่ามีเพื่อนมาหาด้วยไม่ใช่เพื่อนสาวนะคะโอ้ยคุณชวังให้ดาวอีกแล้วขอบคุณที่เมตตาน้องนะคะ เดี๋ยวน้องกำลังจะออกไปกรุงเทพค่ะคิดถึงจังเลยน้องนัทเดี๋ยววันหนึ่งจะพาอ้วนไปหาน้องนัทที่ระยอง ต้องเป็นนัดโฟนป่ะต้องเป็นนัดโฟนแล้วเด็กเพราะเขาโสด
อะไรอะไรจะเอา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 อะไร
และใจดีมาก วันนี้พี่วันโทรมาไม่ได้รับสายพี่วัน
อ๋อจะเอารถ จะเอารถเหรอรถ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 ชาร์จอยู่ลูกรถชาร์จอยู่
ยอดจด อันนี้เพื่อนมาหาห่างกันสี่เดือนไอ้อ้วนแก่กว่าสี่เดือน กาฟิลกาฟิลเห็นเพื่อนติดกิฟกาฟิลเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
เห็นเห็น
คุณหน่อยจิตตาคุณตินสวัสดีค่ะ
เห็นเจเจติดกิฟต์แล้วอยากได้มากพอติดกิฟต์แล้วสวย
ติดมั่ง อามั่งหล่อลูกอะลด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 
รถเหรอ รถยังยังชาร์จอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
คุณชนันชิดาโพตระกูลสวัสดีนะคะทูจ้าสวยๆกันลูกทูจ้าพ่อพ่อแม่แม่สวยๆกันอาทูจ้าปังปอนสวัสดีค่ะคุณขวัญชิตา สาวสวยมาแล้ว คุณนงนุชสวัสดีนะคะคุณนงนุชสวัสดีค่ะ
แป๊บเดียวโอเคเอาตบมือนะ
ชัดชัดขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เมตตาน้องนะคะ
อะไรรถจะเอาอะไร เอาอะไรเอาอะไร
เขาจะเอาหมูเด้งเขาหรือป่ะ
เอาหมูเด้งมาที่รักคะที่รักหยิบหมูเด้งให้เขาหน่อย
หมูเด้งไหม
อ่ะใช่ไหม ใช่ไหมเอานี้ไหม
แม่หมูเด้งใช่หมูเด้งเนาะ
ใช่ไหม ไหนไหนไหนหมูเด้งทำไง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งจ้ะหมูเด้งหมูเด้งทำไง
หมูเด้งทำไง
อุ้ยจันก้าวมีเพื่อน
หมูเด้งทำไง
คุณอมรชัยน้องโตไวมากใช่ไหมคะ
อุ้ยเขารู้เขารู้
อันนี้ไหม
มองมอง
เขารู้ของมึง
อ่ะ
อ้าว
ย่าเด้งใหญ่เลยอย่า
อ้า
เหมือนเขาเห็นนะเอาเปล่า
โยนดิโดน
ลูกหมูเอาไหมอ่าไม่ใช่ของตัว
หนูก็อยากให้ลูกลูกหนู
ไม่
เอง
เห็น
ดูดิไม่ใช่ของเขา
ไม่ใช่ของตัวเองรู้ รู้ไม่ใช่ของตัวเองรู้
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหมื่นคนนะคะ
เอาไหมเนี่ยเอาไหม เอาไหมใช่ไหมใช่ของน้องไหม
<laughs> เวอร์ไหมเวอร์ไว้ทุกคนเข้ามาขอบคุณที่ไม่ให้ปิดกั้น
ใช่ไม่เอา
กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ปิดกั้นนะคะ
อ๋อไม่เอาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำค้างถามคำน่ารักที่สุด
น้องจะเอาอะไร
ลูกจะเป็นกระเทย
ขอบคุณทั้งหมื่นคนมากนะคะ
เขาเห็นน้องกอย่าติดกิ๊บเขาให้พี่คนนี้ไปหากิ๊บ
อยากได้มาก อยากได้มากพอติดแล้วชอบ
ใจจริงๆฉันก็อยากได้หลาน
ก็อยู่นะ
ยาย
สาวนะ
ใช่ไหม
ยาย
อันนี้เขาบอกว่าคุณยายกาฟิลสวยมากค่ะ
ยายนี่นี่ชี้เออเออ
อ่ ชี้ชี้ชี้
ไอ้กอดกอดกอดอุ้ย
อ่ะกอดลูกกอดเร็วกอดระวังนะระวังนะคะ
โอ๊ยกอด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 
น้องกอย่าเลย
ระวัง
อ๋อเห็นยายจะไปหายาย
ขอบคุณทุกทั้งหมื่นเพื่อนๆทั้งหมื่นหมื่นหนึ่งพันคนหมื่นสองพันคนมากนะคะ
สวยจัง
<laughs> เวอร์มากขอแลนิดเถอะ
เนี่ยใจจริงอยากได้แบบนี้แหละค่ะ
เก่ง พี่กอย่าเก่งจังเลย
พี่ดีคนสวย
เขาเพื่อนเยอะทุกคนรักเขานี่ค่ะคุณยายคุณยายยังสาวคุณยายนี่ปานแบบว่าเน็ตไอดอลเลยนะคะ
เก่งจังเลย
นี่ยายทวดเขายายทวด <laughs> ยายทวดคนนะ ยายทวดน่ารักมาก
มือหน่อย
มีแต่คนเมตตา
นี่ร้องเอากิ๊บหรอ
เหรอเอากิฟโอ้ยหนู
รอกิฟ
เขาชี้เขาบอกเนี่ย
พาไปเดินตามหาตั้งนาน กว่าจะเจอ
จริง
มากเลยอ่ะ
เขาบอกกับพี่คนนี้ว่าให้เอาที่หัวเนี่ย
<laughs> บอกพี่เจี๊ยบ
เอาที่เนี่ยติดให้เขาที
หยิบตั้งนานแล้ว
อาจารย์มาอาจารย์มาตะมุย
ลูกค้าเก่งมาก
ไวคานไวนี่ถ้าสมมติลูกเราปกติดีก็คงคานเหมือนกับคนอื่นเขาแล้วเนาะ
อ่ะน้องกายาตบมือตบมือตบมือ
เขายิ้มอยู่เห็นเปล่า
คุณบังเลิฟสวัสดีค่ะเอซอน
โอ้โหเก่งจังเล
คุณเอซอนสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
คุณเดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆเลยสวัสดีค่ะ
คุณวันดีเพชรจินดาคนสวยอันนี้น้องสาวที่รักยังเลยลูกทำงานติดกันตลอดเลยเจี๊ยบเอ้ยจิ๊บเอ้ย
สวัสดีค่ะเก่งจังเลยสวัสดีค่ะ
ป้าจ๋าน้องกันก้าวเพื่อนน่ารักค่ะเพื่อนชายค่ะน้องเป็นผู้ชายที่หน้าหวานมากชื่อน้องกาฟิล อาจารย์จ๋าลูก
โอ้โหเก่งจัง
เห็นไหมพอเราไม่ปิดกั้นทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วให้ดาวเยอะๆเนี่ย
พี่กอย่าตบมือแล้ว
ขอบคุณที่เมตตานะคะ คุณ คุณบุญเพ็งขอบคุณมากค่ะอดีตไม่สำคัญกำลังรับชมคุณอนุทัศน์ขอบคุณมากค่ะคุณทองสวยจันทองขอบคุณค่ะ นี่คุณยายของของยายทวดยายทวดยายทวดของน้องกาฟิลแม่ของแม่ของแม่สามแม่แหละแต่ยายยายทวดยังสาวอยู่เลย
เก่งจังเลย
แต่ที่สำคัญเจี๊ยบยายทวดทำขนมเทียนกับขนมเข่งพี่สั่งไปแล้ว
เหรอ
แล้วเดี๋ยววันที่เจ็ดค่อยไม่เอาทำจำกัดด้วยนะ ทำจำกัดด้วยคือ
เจ๊อยู่เหรอ
ก็ไปเอามาไว้ให้ที่เนี่ยไว้ก่อนไงพอเราออกวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปเอาก่อนไปที่บ้านแพ้วก่อน
อ๋ออยู่บ้านแถวเหรอ
อยู่บ้านแพ้ว
บ้าน
บ้านที่พี่เคยไปแล้วที่หมอปลาไปอ่ะอืม ทำขนมเข่งขนมเทียน
เหรอ
อร่อยมาก แต่สั่งแบบไอ้นี่จำกัด
เทียมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ หวานหวานกระเทียมอ่ะใส่กับหวานกับกระเทียม หากไร้ซึ่งพระองค์ฉันก็ไร้ซึ่งคุณค่าใดๆหลงรักน้องมากขอบคุณที่เมตตาน้องนะคะ ขอบคุณคุณวราพรที่ให้ดาวน้อง ขอบคุณมาก มาเลย มาเข้ากล้องเลยกาฟิลเลยขอบคุณพ่อพ่อแม่ทั้งหมื่นห้าพันคนมากนะคะ ดูสิ อ๋อมีคนบอกว่าสนใจอยากได้หนมเข่งหนมเทียน
ยายทำขาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ให้ทำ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 เฉพาะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้
ก็ทำแต่คนที่สั่งยายก็ไม่ได้ทำ
ดิฉันสั่งไปแล้วค่ะสิบโล
ใครอยู่บ้านแพ้วนะคะ
สั่งได้เลยของยายเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างอันนี้เขาทำจำกัดคือฝีมือหนึ่งในตองอูค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกอย่าสวัสดี
สั่งด้วยสั่งด้วย สั่งเดี๋ยวให้เบอร์ใต้ใต้เดี๋ยวใต้เม้นเดี๋ยวให้คุณ เอ่อให้คุณ น้องน้ำค่ะเดี๋ยวให้น้องน้ำเข้าไปใช้ชื่อว่าช่างสมพร น้องน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ
จำมีดาได้อะ
น้ำตาไหลทุกทีเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
คุณดรีมมี่เหรอคะ คุณดรีมมี่สไมล์
น้องกอย่าเหรอ
คุณสศิพินขอบคุณค่ะ
กอย่าเก่งจังเลยโอ้โหตบมือด้วยโอ้โหน้องกอย่าเก่ง
เวอร์ผิวอ่องค่ะ ผู้หญิงหลั่นล้าเป็นสาวแล้ว
จำมีดาได้
อายิ้มหวานด้วย
เลิกกันหนุ่ยเลิกกัน
เก่าว้าว
ยิ้มหวานให้กันหนุ่ยก่อนเรียกเรียกเรียก
อารมณ์ดีมากเลยลูก เอ็นดูน้องเถอะค่ะเมตตาน้องเถอะค่ะ
หมดแล้วเมื่อคืน โอ๊ย
กดไลค์กดแชร์ให้เราปิดกั้นได้ไลค์บ่อยๆอย่างไงวันนี้ดีเลย
ตะเกียบเมาได้เป็นหมื่นเขย่าไฮโลเองอะ แม่นเลยจะให้ตะพรดูให้จ่ายไม่ถูกเมา
<laughs> น่ารักและเก่งมาก น่ารักทั้งคุณแม่ คุณจิราพรขอบคุณค่ะ
เสียงก็บอกว่าไง ใช่ป่ะไม่เขาบื้อไง
มีเพื่อนบ้านมาหาเยอะเลยเพราะอยากเจอน้อง
เขาจะทำแข่งกันกับลุงต่องเขาพอบอกว่าเสียงแล้วก็บอกเขาจะบื้อเลย
คนอาจจะมา คุณอัจนาเหรอคะ คุณอัจนา คุณอัน
แล้วก็บอกทำไงเสียงแล้วก็บอกไง
คุณวันธนีสวัสดีค่ะ หญิงกบ เขียวพานข่อย คุณมนชนกขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์ติดตามเมตตาเราไป เดี๋ยวหนูจะไปไหน เพราะเดี๋ยวห้องเทพพาน้องไปกายภาพก่อนค่ะ
ฟ้าหลักสิ
กายภาพแล้วไปคลินิกพิเศษ คลินิกนอกเวลา เพราะว่า เดี๋ยววันจันทร์นี้ เอ่อ
กาฟิลกาฟิลมานี่มาเร็ว
น้องต้องรายงานตัวของสารสงเคราะห์เด็กคนพิการด้วย
โอ้ รักพี่ก่อย่านะจ๊ะ
อุ้ยการเนี่ย เน่เน่
พี่ก่อย่า
แม่ระวังจับกอหญ้าแดง
คุณอาจารย์บอยธนรัตน์สมุทรภาคสวัสดีค่ะ
ทำพี่กอย่าไม่ได้นะจ๊ะพี่กอย่า
จุ๊บจุ๊บ
ทรง
ไม่
ทรง
คุณกุหลาบสวัสดีค่ะ
ได้ทำพี่กอย่าไม่ได้
เสียเลยเนี่ยดูดิ
อืม
ทรงเสียเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ คุณธัญพรเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวใครสนใจ ขนมที่ขนมเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวใต้ไม้ใต้ไม้นะคะนะคะนะคะ ขอบคุณที่เมตตา คุณสมพรเต็งสุวรรณขอบพระคุณมากนะคะ
แม่ลูก
อ้วนแม่อยู่นี่ปะ